สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้นะคะ อาจารย์รีบลงคลิปให้นะคะ อาจจะวางให้สักคลิป2คลิปหรือว่าอาจจะเป็นคลิปเดียวนะคะก่อนที่จะมาชมดู สูตรนะคะ ที่อาจารย์จะจัดให้นะเป็นหลักสิบกับจับคู่กับหลักหน่วยเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่กองสลากจะประกาศผลแล้วนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปนะคะท่านผู้ชม สูตรก็มีหลากหลายสูตรนะคะ แล้วก็บางสูตรก็ไปในแนวทางเดียวกันนะคะ บางสูตรก็แยกแนวทางนะคะ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าในสูตรไหน ทีนี้อาจารย์มีสูตรเก่านะคะ จะวางให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เนื่องจากว่าถ้าเราสอนแยกสูตรไปนะคะ ก็จะ บางท่านก็จำไม่ได้นะคะ บางท่านก็จำได้นะคะอันนี้อาจารย์ก็จะเอามาให้ชมอีกสักรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างเลยนะคะ มาดูของสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรระยะยาวนะคะ อาจารย์วางมาแบบเท่ากันเลยนะคะ ถ้าเป็นหลักสิบนะคะ อาจารย์จัดมาก็มีทั้งหมดนะ21 งวดนะ สูตรที่1ก็จะยัง หลุดไปหลักหน่วยก็มีนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นปักหลักสิบนะ สูตรที่2ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ ลองมาเช็คตัวเลขดูเนาะ ค่ะ ถ้าเป็นแนวทางของหลักสิบเนาะจะมี2สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์วางไว้ไปให้ดูนะ ตั้งแต่งวดที่1เลยนะคะ งวดแรกเนี่ย สูตรที่1นะได้4 5 8นะ แล้วสูตรที่2ได้8กับ0อย่างนี้ค่ะ อันนี้บวกได้เท่าไหร่แล้วเดินไป1นะคะ4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8อันนี้8นะคะบวก2ก็เป็น10สูตรก็ค่อนข้างยาวนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เอามาเทียบจากตรงนี้ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ ตามนี้เลย นะเป็นระยะยาวเนาะเดี๋ยวเรามา เคลียร์กันก่อนนะ ถ้าเป็นงวดแรกนะงวดที่1นะคะมันจะชนที่เลข8ตัวชนนะคะตัวชนมันจะเข้านะ เลข8นี่ค่ะมันก็จะออกที่83เป็นงวดที่1งวดที่2นะ ชนกันที่เลข7นะคะตรงช่องชนเนี่ย ให้ดูตรงนี้นะคะท่านผู้ชมสังเกตที่ตรงช่องชนนี่นะเป็นหลักนะแล้วก็ตัวตรงนี้เป็นช่องออกนะคะ แล้วสูตรที่อาจารย์กำลังสอนนี้ก็เป็นปักหลัก10เลยนะคะ มาดูนะงวดที่2ก่อนเนาะ ชนที่7ใช่ไหมเนี่ยเลข7มีชนตัวเดียวเลยนะคะออกไปที่75นี่นะคะ งวดที่3นะชน5นะ2สูตรนี้เป็นสูตรเก่าทั้งคู่เลยค่ะออกมาที่50ค่ะ แล้วพอ งวดที่4นะคะ014กับ91นะคะก็ออกมาที่15อันนี้มันจะ ยังคงมีตัวชนอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่5 347กับ79นะออกมาที่70ตัวนี้เลยเนาะ70แล้วก็มีงวดที่6นะคะ236แล้วก็68ใช่ไหมชนกันที่เลข6นะคะ ก็ออกมาที่64นะคะ64งวดที่7เลยเนาะ903กับ02นี่ชนที่เลข0งวดที่8นะคะ125กับ13ก็ชนที่เลข1นะออกที่14นะ งวดที่9 4 5 8กับ35ชนเลข5นะคะตัวชน ก็ออกมาที่58งวดที่10เนาะ347กับ24นะชนเลข4นะคะ ก็ออกมาที่47งวดที่11 892แล้วก็79นะ20นี้ก็ชนที่เลข9ออกมาที่92นะคะ งวดที่12นะอาจารย์ลองไล่ให้ดูเฉยๆนะคะ781นะก็68นี่ก็ชนที่เลข8เดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายๆนะ สูตรมันก็มีแบบงอแงไปบ้างนะคะหมายความว่ามันก็มีหลุดนะแต่มันหลุดไปที่หลักหน่วยนะคะ สังเกตว่าถ้ามันหลุดแล้วมันจะกลับมาเข้านะคะ ก็ลองดูว่ามันจะเข้ามา ต่ออีกหลายๆงวดไหมคะเพราะว่ามันผ่านการหลุดนะคะอย่างงวดที่13นี่นะ จะชนกันที่เลข5เนาะเลข5ตัวเดียวนะคะ ค่ะ5นะ แบบนี้เลยนะ แล้ว เดี๋ยวอาจารย์อธิบายงวดที่13ยาวมาทะลุมาตรงนี้เลยดีกว่า ทำไปทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ 4 5 8เนาะแล้วก็5 7ชนที่เลข5ส่วนหลักหน่วยนะคะจะมี5กับ1นะแล้วก็4กับ5อันนี้ก็ชนที่5เหมือนกันนะก็จะมาที่5 5นี่ค่ะ ก็จากตัวชนนะช่องนี้เลยเนาะช่องชนค่ะ ต่อมานะ งวดที่15นะคะหลัก10ก็มี5 6 9กับ7 9อันนี้จะชนที่เลข9ค่ะชนที่เลข9สำหรับงวดที่14เนี่ยนะงวดที่14เนี่ยในหลัก10ของสูตรที่1เนี่ยหลุดไปนะคะแต่มันไปอยู่ที่หลักหน่วยนะ ส่วนหลัก10สูตรที่2นี้5กับ7ยังเข้าอยู่นะคะเข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีตัวชนเพราะว่าสูตรนี้มันหลุดไปนะหลุดไปนะไปอยู่ที่หลักหน่วยนะอันนี้ก็คืออยู่ที่10เหมือนเดิมนะคะตัวชนไม่มีนะคะ อันนี้เรามาดูงวดที่15เลยเนาะ15เนี่ย5 6 9กับ7 9ชนที่9ก่อนนะคะกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะจากที่หลุดไปนะในสูตรที่1เนี่ยได้9ตัวนี้เนาะก็กลับมาเข้า อันนี้ก็ได้9ใช่ไหมอันนี้ก็ชน9นะคะ แล้วส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็จะมี3กับ9นะคะสูตรที่1อันนี้เป็นสูตรที่1เลยนะอันนี้ให้เป็นสูตรที่1ไปแล้วกัน อันนี้ก็เป็นสูตรที่2ทั้ง2สูตรนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วนะคะโดยเฉพาะในสูตรที่2เนี่ยอาจารย์เอาไปจับกับหลัก10ล่างอีก1ชุดนะชุดนั้นมันจะได้ น่าจะเป็น2 2 4 2 5นะคะ2 4 2 5สูตรนี้แหละนะคะที่อาจารย์เอาไปจับ ต่อมาเนาะเราก็ลองมาเช็ค จนถึง หลักหน่วยนะคะ อันนี้หลักหน่วย3กับ9เนาะแล้วอันนี้9กับ0อันนี้จะชนที่เลข9นะคะ ตัวชนเนาะ ถ้าเราเอามาวางเทียบแบบอย่างละ2สูตร2สูตรแล้วดูที่ตัวชนมันจะง่ายเลยนะคะมันจะได้แค่ตัวเดียวนะถ้าเข้าก็ถูกเลยนะคะท่านผู้ชม ก็นี้ ในงวดที่15เนี่ยอันนี้ตัวชนเลข9นะคะอาจารย์จะมาใส่สีตรงนี้นะมันก็เข้ามาที่9 9 9 9นี่นะคะ3งวดนะคะได้แล้ว ต่อมางวดที่16มาดูที่หลัก10ก่อน งวดที่16นะมี7 8 1นะกับ5 7เนี่ยอันนี้ก็ชนที่เลข7นะออกมาที่71หลัก10ก็เข้ายังเข้าอยู่นะคะ จากที่หลุดไปก็กลับมาเข้า2งวดแล้วนะ7แต่อันเนี้ยไม่หลุดเลยนะคะสูตรที่2นี้จะยังไม่หลุดนะคะ ชนที่7ต่อมานะคะหลักหน่วยมี1กับ7นะ แล้วก็0กับ1อันนี้จะชนที่เลข1เลยนะคะออกมาที่71ตรงนี้เลย อาจารย์เทียบให้นะ ถ้ามันเข้าก็ดีไปนะคะ แต่ว่ามันก็เราก็ตามมันอยู่นะสำหรับสูตรนี้ ต่อมางวดที่17 5 6 9นะที่เป็นหลัก10แล้วก็6กับ8อันนี้ก็ชนที่เลข6นะ ชนที่เลข6ตรงนี้เลยเนาะเลข6ที่เป็นตัวชน ออกมาที่6 5นะคะก็เข้าไปที่หลัก10เลข6ส่วนหลักหน่วยนะ5กับ1แล้วก็5กับ6อันนี้ชนที่เลข5นะมันก็มาเข้าที่เลข5ตัวนี้ การจะใส่สีแยกกันไปเลยเนาะ10กับหน่วยนะโซนทางนี้ก็10โซนทางนี้ก็หน่วยนะคะ ต่อมางวดที่18 903นะคะที่เป็นหลัก10นะแล้วก็9กับ1นะคะ9กับ1แล้วก็ชนตัวเดียวและเลข9นะคะออกมาที่99 9นี่ตัวชน นี่ตัว ออก99นะคะตรงนี้เนาะแล้วพอเราย้ายมาดูที่หลักหน่วย9กับ5กับ9กับ0อันนี้ชน9นะคะออก99ไอตัวหลักหน่วยนี้ก็เข้าไปนะคะตรง นี้เลย เลข9นี่นะคะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะพองวดที่19เนี่ยสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมมันก็กลับ มันก็หลุดอีกนะคะแต่หลุดไปอยู่ที่หลักหน่วยนะ892เนี่ยออก09 9ตัวนี้มาที่หลักหน่วยเนาะ ก็ถือว่ามันมาเข้าที่หลักหน่วย ถ้าเทียบว่ามันยังเป็นตัวเด่นอยู่มันก็ยังเข้าอยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะหลุดจาก10มันก็มาอยู่ที่หน่วยนะ แล้วตรงนี้นะคะ0ของสูตรที่2เนี่ยจะยังไม่หลุดเลยนะคะก็เข้านะคะแต่ตัวชนจะไม่มีนะคะท่านผู้ชมก็แสดงว่าถ้ามันไม่ชนกัน งวดไหนถ้าไม่ชนนะคะสูตรนี้ก็จะจับเป็นตัวไขว้ไปเลยเพราะว่าเวลามันหลุดมันจะมาที่อยู่ที่หลักหน่วยนี่ค่ะนะ แล้วส่วนถ้าเป็นสูตรหลักหน่วยโดยตรงนี้จะได้3กับ9กับ9กับ0ก็ชนที่เลข9นะคะ ชนที่เลข9มันก็มาอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ09นี่ค่ะ อันนี้ระยะมาทั้งหมดที่อาจารย์อธิบายมานี่ถึงงวดที่19แล้วเนาะ19อาจารย์จะใส่เครื่องหมายถูกด้านหลังตัวชนเนี่ย ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ว่ามันชนแล้วมันก็โอเคถูกไปเนาะ ต่อมาเรามาดูอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ สูตรเนี้ยหลังจากที่หลุดไปมันกลับมาเข้านะคะมัน903นะคะท่านผู้ชม903มันเนี่ยมันออก30มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยแต่เราเล็งไปที่หลัก10ก่อนนะคะก็คือเลข3แล้วสูตรที่2นะคะ สูตรนี้ได้3กับ5นะคะท่านผู้ชมตรงนี้เลยเนาะ3กับ5ที่อาจารย์ยกมาให้ดูนี่นะคะก็คือ3กับ5สำหรับงวดนี้ก็8กับ0ตรงนี้เลยนะคะ3กับ5เนาะ3กับ5ก็ลอง ชนนะที่เลข3นะคะตัวชนที่เลข3กลับมาเข้านะคะ3เพราะว่าสูตรฝั่งขวามือที่เป็น2หลักนี้จะยังไม่หลุดนะคะ นะ ขออีกสักงวดหนึ่งเนาะถ้าเป็นแนวนี้แต่อาจารย์ก็เป็นตัวเลขที่อาจารย์วางให้เป็นชุดสรุปล่างหรือว่าโค้งสุดท้ายล่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เนาะอันนี้ชน3นะ นี่ค่ะ3กับ5 903ชนที่เลข3นะคะ นี้เรามาดูหลักหน่วยนะมี4กับ0แล้วก็9กับ0นะคะ2สูตรนี้มันชนที่เลข0นะออกมาที่30นี่ตัวเลข0ตัวนี้ก็เข้าไปนะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีเหลืองเนาะแยกสีใช่ไหมค่ะ โอเคนะ ทีนี้งวดที่เราจะใช้นี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อาจารย์ขยับของหน่อยนะคะ9กับ0นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็มาลองเช็คดูนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะ903ใช่ไหม903แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็8กับ0ถ้าเกิดสายแข็งเอา8ดับอยู่ใช่ไหมที่อาจารย์วางไปให้เนี่ย ก็คือเลข0ก็จะเด่นใช่ไหมคะเลข0ตัวเนี้ยแต่นี้ถ้าเราเอามาเทียบกับสูตรที่มันเพิ่งมันหลุดไปแล้วกลับมาเข้าเนี่ยค่ะ903ยังคงเป็นเลข0นะคะแล้ว9กับ3ก็เป็นเลขคี่ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเลข0 903จะได้ล็อกเดียวกันกับงวดที่20เลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด2สูตรนี้พร้อมใจกันมาตัวเด่นที่ปักหลัก10ก็จะเป็นเลข0ตัวนี้เลยนะคะเลข0นะจะเข้าหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมลองดูเนาะ ก็เป็นตัวที่อาจารย์ก็เคยจัดไปให้แล้วนะคะ แล้วแต่เมื่อสักครู่อาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของ FC นะคะ ถ้าเป็นหลัก10แบบ3ตัวของ FC ของทางช่องนะคะคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหรือว่ามาแบ่งปันนะคะให้พวกเรานะคะในฐานะที่เป็น FC ด้วยกันเนาะก็เนี่ยค่ะ อาจารย์ก็เขียนไว้เบาๆตรงนี้นะคะคือ5นะคะ0เขาบอกว่าสูตรของเขาก็เข้ามาหลายงวดแล้วแต่อาจารย์ไม่ทราบตัวสูตรนะคะไม่ทราบตัวสูตรเลย ยังไม่ได้คอมเมนต์ถามเขาด้วยเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเข้าอาจจะแบ่งปันอีกงวดต่อไปเนาะเอาตรงนี้นะคะ501นี่ปักหลัก10ใช่ไหมมันจะมีเลข0นะเป็นเลขคู่นะ เขาก็คอมเมนต์มาบอกว่าถ้าอาจารย์บอกว่าคู่มาของผมก็อาจจะเด่นที่0ใช่ไหมมันก็จะมาตรงกันกับตรงนี้ของเรานะ903กับ501ชนกันที่เลข0อันนี้ก็8กับ0ก็ชนที่เลข0นะคะ อันนี้เราย้ายมาดูที่หลักหน่วย สูตรหลักหน่วยนะคะได้4กับ0แล้วก็4กับ5ที่อาจารย์บอกว่า4กับ5นะใครชอบแบบแนวปักหลัก10ที่เป็นเลข2ก็เป็น25นะคะถ้าเกิด6ก็เป็น65แต่ว่าของอาจารย์น่ะหลัก เลข6ของอาจารย์จะดับไป ในสูตรของครบล่างนะคะระยะยาวนะแต่มันเป็นหลักประมาณ8หลักแต่อาจารย์ไม่ได้ลงให้ดูนะมันจะเป็น6อ่ะมันจะอยู่ด้านท้ายสุดก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่มานะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือตัวที่เป็นเลขคู่ก็อยู่ที่8ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมถ้าหลัก10ที่เป็นเลขคู่ มันจะมีเลขอะไรมั่งคะเลขคู่นะก็มีเอาเริ่มแต่เลข2ใช่ไหม2 4 6 8แล้วก็0นะคะ บางตัวที่อะไรมันก็อาจจะบวกแต่ถ้าเกิดว่า แนวของเลข6นี่ค่ะจะไม่เด่นใช่ไหมก็แนวเลข8ก็จะเป็นดับของสายแข็งมันก็จะเหลือเลข2เลข4แล้วก็เลข0นะคะที่จะอยู่แนวที่เป็น10ล่างนะคะนี่ค่ะแบบนี้เลยนะ ทีนี้หลักหน่วยนะมันก็มีหลายกรณีนะคะท่านผู้ชมใครจะเอาไปจับกับ คู่กับคู่ก็ได้หรือคู่กับคี่ก็ได้นะคะแต่สำหรับงวดนี้อาจารย์ว่าเลขคี่คี่ ถ้าเป็น2ตัวล่างโอกาสการมาก็ยากหน่อยนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะอยู่ที่ FC และท่านผู้ชมชอบอาจารย์นี้ทำไปตามสูตรนะคะสูตรปักหลัก10ล่างเนี่ยเราได้เลขคู่หลายสูตรเลยนะมากกว่านะประมาณนะเกือบ10สูตรนะคะที่ได้เลขคู่ทั้งหมดเลยนะสำหรับงวดที่ผ่านมานี้นะงวดที่กำลังที่เราจะใช้นี่ แล้วงวดที่แล้วนี่ก็เป็นเลขคี่นะคะทุกสูตรเลยเป็นเลขคี่มันก็มานะมาที่เลข3เราก็ไปหมายตาเอาที่เลข1ใช่ไหมคะมันมาที่เลข3นะสำหรับงวดที่แล้วเพราะว่าสูตรปักหลักของอาจารย์ที่เป็นหลัก10ล่างระยะยาวนะคะมีประมาณ 2-3 สูตรนะพร้อมใจกันหลุดเมื่องวดที่แล้วอาจารย์ก็ยังไม่ทราบว่างวดนี้มันจะเดินต่อไปหรือเปล่านะโดยเฉพาะ3สูตรที่อาจารย์จับมาให้ ถ้างวดนี้พร้อมใจกันเดินต่อมันจะเป็นที่เลข0นี่แหละนะคะ อ้าวก็ตามนี้เลยเนาะ ถ้า4ตัวนี้มานะมันก็จะเป็นตัวแรกนี่เลยนะคะที่เราจับได้เนาะทั้งหมดเนี่ย อาจารย์วางไปให้ในโค้งสุดท้ายแต่มันหลายสูตรนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าสูตรนี้มันจะมานะบางทีมันอาจจะมาที่สูตรตรงอื่นก็ได้แต่ที่อาจารย์ทำมานี่จะเจอตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม0 4เนี่ยค่ะก็คือชุดนี้แหละ0 0แล้วก็4นะ แล้วก็มีชุดบางชุดนะคะหลัก10ล่างมันจะได้2ใช่ไหม ก็เป็น2 4 2 5ก็คือจะเป็นชุดนี้นะคะ2 5นี่แล้วแต่ใครชอบนะ แล้วก็เดี๋ยวมีแบบ4 2นี่ก็มีนะคะสูตร4 2นี่ก็มีอาจารย์ก็วางไปให้นะใน ปักหลัก10นะคะที่เป็นเลขคู่ที่เป็นเลข4แล้วก็หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะคะเลข2ก็มีนะคะ เนี่ย4 2แล้วก็เน้นที่แต้มใช่ไหมถ้าแต้มแบบชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชม แต้มอาจารย์เขียนตรงนี้แล้วกัน เขียน ตรงอื่นดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันไม่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นแต้ม สูตรมาตรฐานนะมันหลุดแล้วก็พร้อมใจกันเข้ามาถึง2งวดติดกันนะคะ ก็จะจับจดตัวชนได้4 6แล้วก็7มี3ตัวนี้เท่านั้นที่ได้ที่ชนแต้มสำหรับงวดนี้นะ4 6แล้วก็7นี่ค่ะนะอันนี้คือเวอร์ชั่นที่1คือของชุดมาตรฐาน ถ้าเกิดเป็นแต้มนะคะ แต้มเหมือนกันเลย เวอร์ชันที่2นะคะ สูตร4หลักกับสูตร5หลักนะก็ยังไม่ถึงมาตรฐานนะ4หลักกับ5หลักชนตัวเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ก็ชนที่เลข4นะคะ ชนเลข4แล้วเกิดถ้ารวมกันทั้งหมด5สูตรนะคะ ก็จะชน4ตัวนี้ด้วยใช่ไหม ถ้า5สูตรก็จะเป็นคือว่าประมาณว่านะ ถ้าเกิดใครอยากจะฟันธงนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น ชนนะ ตัวเดียวเลยค่ะ เลข4ทั้งหมดนี่เลย นะคะแต้ม4ก็จะ สวยสำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบแนวทางของแต้ม4ก็จะเป็น6กับ7นะคะที่เป็นแต้มสำรองหรือว่าใครจะใช้3ตัวเลยก็คือ4 6 7นั่นเองนะคะแต่ถ้าชนอันนี้2สูตร อันนี้ก็2สูตรเป็น4สูตรเลยนะคะชนที่แต้ม4นี่ค่ะ แบบนี้แหละ อันนี้เราก็ลองมาดูอันไหนที่เป็นแต้ม4ก็จะมี04แล้วก็22นี่นะคะเป็นตัวเบิ้ลนะ นอกนั้นถ้าเป็นแต้ม4อาจารย์จัดให้หลายรอบแล้วนะคะแต้ม4นะแต้ม4ถ้า FC ท่านใดยังจับไม่เป็นเนาะถ้าแต้ม4แต้มเดียวนะ4มันจะมีอะไรบ้างก็จะมีฮะ เริ่มเลข1เลยนะคะ13อันนี้ก็คือ13หมูป่าเลยนะคะท่านผู้ชม1331นี่นะแต้ม4พอ1แล้วก็จะไปที่2 2อะไรได้4ก็2 2นะคะ ต่อไปก็3อะไรอ่ะก็3แล้วก็ต่อมาก็เลข4เลยนะคะก็เป็น40ก็เป็นแต้ม4ถ้า5ก็59นะคะ59นะ ถ้า6 6 8นะ6แล้วก็ต้อง7 7 7อย่างนี้นะคะ7แล้ว8แล้วต่อไปก็9ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยวนไปอย่างนี้ถ้าเกิดชอบตัวไหนก็แค่กลับตัวนะคะ ในที่นี้นะคะถ้าวิ่งตัวเดียวสำหรับงวดนี้นะได้เลข4เลยนะคะนี่เพราะฉะนั้นตัวนี้จะสวยกับเพื่อนเลยนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนี่อันนี้คือจากแต้ม4นะ วิ่งตัวเดียวอาจารย์ก็ให้ดูแล้วเนาะ ได้เลข4ตัวเดียวเหมือนกัน แต่อาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ทำให้ดูแล้วนะได้เลข4นะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวนะ4มาได้ทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะ ถ้าใครชอบแนวทางของหลัก10และใครชอบ2หลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม4 2นะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดนะคะเฉพาะงวดนี้อาจารย์ก็จะเน้นไปที่ตัวนี้เลยนะคะ04นะคะ04เนาะ แล้วก็42ฮะ แล้วก็25อันนี้ก็เป็นแต้ม7นะมันได้แต้มหมดเลยนะคะแล้วก็22 นี่ค่ะ หลักหน่วยมีเลข2ตัวเดียวมีนะคะแต่ว่ามันก็หลุดได้นะคะ งวดที่แล้วเป็นเลข7นะ7มันจะมีตัว7แล้วก็หลักหน่วยที่เป็นเลข2อ่ะงวดที่แล้วเป็นเลข0มันเข้า งวดนี้เป็นเลข2นะคะถ้าเป็นตัวเดียว แล้วหลัก10ที่เป็นเลข7มันก็หลุดไปนะคะมันจะมาเป็นเลข3แทนแบบตัวเดียวนะคะอันนี้อาจารย์พูดหมายถึงว่าตัวเดียวเลยนะ สูตรหนึ่งแล้วบวกมาแล้วได้ตัวเดียวเลยแบบนั้นนะคะแต่อันนี้เกิดจากการอย่างเงี้ยตัวเดียวแบบนี้ก็คือมากระทบกันนะสองสูตรกระทบกันได้แบบนี้ไง นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันจากการกระทบกันของสองสูตรนะคะ คลิปนี้เนาะอาจารย์ก็นำมาฝากให้นะคะ ตามนี้แหละ แล้วแต่นะคะตัวเลขแถวแถวนี้เลย แล้วแต่ใครจะชอบนะคะแนวทางของ สูตรแบบชุดเดียวตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลา อาจจะลงให้นะคะตัวนี้ก็มีนะคะท่านผู้ชม42มาแบบตรงๆเลยนะเดี๋ยวลองดูแต่เป็นระยะสั้นๆนะคะ ไม่แน่นะคะมี04 42 25แล้วก็22อาจารย์ก็จะชอบแค่ ประมาณนี้นะคะแล้วชอบมากๆก็คือ2ชุดนี้นะคะ ที่มีที่ติดเลข4นะคะเพราะอาจารย์ทำตัวเดียวได้ที่เลข4มันน่าจะเป็น04หรือว่า42จะสวยกว่าอันนี้ก็สำรองเป็น25 22ไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสูตร เดี๋ยวอาจารย์ลงให้คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวจะเตรียมเอกสารไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ระยะตอนนี้ประมาณ8โมงนะคะ8โมงครึ่งเนาะกว่าจะได้ชมก็อาจจะ9โมงวันนี้ก็ถึงเวลาก็ประมาณ 15:30 น.เป็นต้นไปนะคะก็กองสลากก็จะประกาศผลเราก็ยังมีเวลาเราเรียนไว้นี่ไม่ใช่สำหรับจะเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้เพราะอาจารย์วางไปให้ในโค้งสุดท้ายหมดแล้วนะคะ ทำไว้นะคะแต่ละสูตรแล้วเผื่อสูตรไหนมันเข้าเราจะได้ตามต่อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ